BCM Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมมาแนะนำการทำ mod ในเวอร์ชั่นที่ สามจุดห้า นะครับผม ก่อนแนะนำวิธีทำ mod นะครับผมก็อยากจะให้เรามาสำรวจนะครับหรือดูเวอร์ชันนะครับของตัวเกมก่อนนะครับ ว่าตอนนี้นะครับตัว eFootball สองพันยี่สิบสี่ นี้อัปเดตมาเวอร์ชันที่เท่าไหร่แล้วนะครับผมเวลาเราใช้ mod เราก็จะได้ดูรู้ว่าตอนนี้ mod เดิมยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ หรือมันก็มีวิธีดูอีกวิธีหนึ่งอยู่ก็คือเมื่อเวลาเราเข้าเกมนะครับ มันจะมีเวอร์ชันนะครับ แจ้งอยู่ด้านมุมล่างขวามือของเรานะครับผมเวลาเข้าเกม หรือถ้าไม่เข้าเกมก็มา search ในตัว Konami eFootball ก็ได้นะครับ มันจะมีตัวเวอร์ชันอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นเวอร์ชันนะครับที่เราต้องใช้ไฟล์ mod ให้ตรงกับเวอร์ชันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ eFootball อยู่ที่เวอร์ชัน สามจุดห้า นะครับผม ส่วนรายละเอียดผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับผม ข้อดีของ eFootball ก็คือตัวเวอร์ชันที่เขาอัปเดตนะครับ มันจะไม่ได้มีการอัปเดตบ่อยเท่ากับตัว เอฟ ซี ยี่สิบสี่ นะครับ แต่ว่าการหมดพวกของอีเวนต์นะครับของ eFootball มันก็จะแบ่งเป็น สอง ช่วงนะครับ ช่วงแรกก็คือเป็นวันจันทร์นะครับ แล้วก็จะมีอีกช่วงหนึ่งช่วงที่สองก็เป็นวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสนี้จะเป็นส่วนมากจะเป็นการอัปเดตใหญ่นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการอัปเดตเวอร์ชันซะทุกครั้งไปนะครับในวันพฤหัสนะครับ บางทีก็ไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันนะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำให้เข้ามาดูเวอร์ชันในการอัปเดตที่ตัวเว็บไซต์หลักของตัว Konami เลยนะครับ ก็จะทราบว่ามันอัปเดตแล้วมันเปลี่ยนเวอร์ชันไหมนะครับ ถ้าหากยังไม่เปลี่ยนเวอร์ชันนะครับ เราก็สามารถใช้ mod ตัวเดิมได้นะครับ ตอนนี้นะครับ mod จะเป็น สอง ตัวนี้นะครับ ก็คือนะครับการลง mod ก็ให้เราแตกไฟล์มานะครับ ใช้แค่โฟลเดอร์เดียวตรงนี้เลยนะครับ สามจุดห้า ตรงนี้นะครับ ก็เข้ามามันก็จะมีอยู่แค่ ซี พี เค กับ เอ พี เค นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดละเอียดสักนิดนึงนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆที่ยังไม่เคยทำนะครับผม ก่อนอื่นนะครับให้เราไปที่ไดรฟ์ที่เราติดตั้งตัวเกมไว้นะครับ ของผมนี้ติดตั้งไว้ในไดรฟ์ G นะครับผม ก็ถ้าใครลงใน Steam นะครับ มันก็จะอยู่ใน Steam Library นะครับ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์ Steam App นะครับ เสร็จแล้วนะครับเข้ามาที่ Common นะครับ แล้วก็มาดูที่ชื่อเกมนะครับ เป็น eFootball นะครับสองโฟลเดอร์นี้นะครับที่เราจะทำการ Copy ไฟล์ mod เอามาลงไว้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็อยากจะ แจ้งเพื่อนๆอีกนิดนึงนะครับ เวลานะครับ เวลาตัวเกมอัปเดตเวอร์ชันนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่เคยทำ mod แล้ว บางคนอาจจะเผลอนะครับ ไม่ได้เอาไฟล์ที่เวลามันอัพมา backup ไว้นะครับ มันจะเป็นตัวเวอร์ชันเก่านะครับ ก่อนที่เราจะลง mod ตัวใหม่นะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำการก๊อปตัวไฟล์ที่เราจะก๊อปมา backup ไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ มาถึงวิธีการทำนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้มาดูที่โฟลเดอร์ไฟล์ mod นะครับ มันจะมีชื่อว่า ซี พี เค นะครับ ในนี้นะครับก็จะเป็นไฟล์ mod นะครับ ไฟล์ mod ตัวนี้นะครับ ดี ที สองร้อย นะครับ ก็มาดูที่ original file นะครับ มันก็จะเป็น ดี ที สองร้อย นะครับ ชื่อมันก็จะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ทำ backup ไว้ก่อนนะครับ ก็สร้างโฟลเดอร์ backup ไว้ในตัวโฟลเดอร์ตรงนี้เลยนะครับนะครับ ก็ในกรณีนี้นะครับ ผมจะก๊อปแค่ ดี ที สองร้อย นะครับ คุณก็ก๊อปแค่ ดี ที สองร้อย มาทำ backup ไว้นะครับ ก็กด Copy เลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟล์ main นะครับ เราก็ก๊อปมาวางไว้นะครับ มาวางไว้เลยนะครับ ต่อมานะครับ หลังจากเรา backup ไฟล์เสร็จแล้ว ให้เอาไฟล์ mod นะครับ มาลงนะครับ กดวางทับไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เสร็จไปหนึ่งโฟลเดอร์ ต่อมานะครับ พี เอ เค นะครับ พี เอ เค ตรงนี้จะไฟล์เยอะหน่อยนะครับ พี เอ เค นี่น่าจะประมาณสักแปดจิก อ่า โอเคครับ เรามาที่ พี เอ เค ของ Original นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ไล่ดูเลยนะครับ ตัวไหนที่เราต้อง backup ไว้นะครับ ก็มีตัวนี้นี่นี่ครับ ก๊อปไว้ให้หมดเลยนะครับผม พี ซี ศูนย์ ศูนย์ เนี่ยครับ ก๊อปทุกตัวนะครับ แล้วก็เอามาทำ backup นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ผมก็ backup ไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผม Copy ทั้งหมดเลยนะครับ Ctrl A นะครับ แล้วก็เอามาวางนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วางทับไปเลยนะครับ หลังจากที่ก๊อปไฟล์เสร็จนะครับ ทั้งสองโฟลเดอร์ทำแค่นี้เลยนะครับ เรื่องของการลงไฟล์ mod นะครับ ไม่ต้องมีการทำอย่างอื่นเพิ่มเติมเลยนะครับ ที่เหลือนะครับ เราก็กดเล่นเกมได้เลยตามปกตินะครับ คุณจะกดเล่นจากตรงไอคอนด้านนอก หรือจะรันผ่านตัวโปรแกรม Steam ก็ได้นะครับ เข้าเกมได้ปกติเลยนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่จะสังเกตเห็นที่แปลกไปก็คือตัวสกรีนขึ้นมานะครับ มันจะไม่ใช่พื้นหลังสีแดงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือตัว mod Evo ของเรานะครับ ที่เห็นแตกต่างไปนะครับ แล้วคุณก็จะเห็นว่ามันจะบอกว่า Evo Mod Design to Play Online ก็คือรองรับการเล่นออนไลน์นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมได้บอกไปก็คือการดูเวอร์ชันนะครับ จะเห็นว่ามุมล่างขวามือนะครับ มันจะบอกว่าเวอร์ชัน สามจุดห้า นะครับ ตัว mod เราตอนนี้ก็เป็น สามจุดห้า แล้วเช่นกันนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เคยลง mod ในเวอร์ชัน สามจุดสี่ นะครับ บางคนที่เล่นแล้วมันอ่ามันเด้งออกหรือมันค้างนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าบางทีเราลืมดูเวอร์ชั่นของตัวเกมปัจจุบันนะครับ มันก็เลยทำให้ mod เวอร์ชันเก่ามันค้างแล้วมันก็เด้งออกนะครับ อันนี้ก็เลยอยากจะให้เพื่อนเพื่อนนะครับ ดูเวอร์ชันของตัวเกมให้ดีนะครับ มัน mod มันต่ำกว่าในตัวเวอร์ชันของเกมมันก็เลยค้างแล้วก็เด้งออกนะครับ แต่ mod เวอร์ชัน สามจุดห้า นะครับ ก็มีอาการอยู่แรกๆนะครับที่เจอนะครับ ก็คือ หนึ่ง เสียงพากย์ตะกุกตะกักนะครับ แล้วก็บางทีนะครับ เวลาเราเข้าทำพวก Daily Challenge อ่า Daily Game หรือเข้าซื้ออ่าพวกพวกช็อปต่างๆนะครับ อาจจะมีค้างนะครับ แต่เวลาเล่นไม่ค้างไม่เด้งออกนะครับ เวลาเราเข้าซื้อพวกอ่าอืมอย่างเช่นพวกแพ็คของผู้จัดการหรือเข้าซื้อช็อปพวกนี้ครับ มันจะค้างนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ กดออกเลยนะครับ เข้าเล่นใหม่มันก็เล่นได้ปกติ มันอาจจะค้างแค่เวลาเราซื้อพวกของในช็อปนะครับ เพราะว่ามันอาจจะได้พวกข้อมูลอะไรมาไม่ครบนะครับ มันก็เป็นผลจากการทำ mod นี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูแมตช์การแข่งขันดีกว่านะครับ ว่ามันจะเล่นออนไลน์แล้วมันจะเด้งหรือมันจะค้างไหมนะครับผม เดี๋ยวไปทำอีเวนต์นะครับที่ยังไม่ได้เล่นนะครับผม เป็น พี วี พี เลยนะครับผม Player versus Player เอาอะไรดีที่มันจะมีชุด European Cup เหรอ โอเค European Cup ก็ได้ เป็นเรียลมาดริดแล้วกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปหาคู่แข่งเลยนะครับ ดูซิว่ามันจะเด้งออกไหมนะครับผม โอ้ เจอเรียลมาดริดกับเรียลมาดริดนะครับผม นึกว่าจะได้ทีมที่เสื้อผ้าไม่เหมือนกันสักหน่อยเอาเรื่องของ mod นะครับ เรื่องของโลโก้ของชุดนี่ไม่น่ามีปัญหาละ เหลือแค่ว่าดูแค่ว่าตัวเกมนั้นมันจะเด้งหลุดไหมหรือค้างไหมนะครับผม ผมคิดว่าในสัปดาห์นี้วันพฤหัสนี้ที่จะถึงนี้นะครับ ก็คงไม่มีการอัปเดตตัวเวอร์ชันแน่นอนนะ ผมคิดว่านะ เพราะว่าส่วนมากเท่าที่เห็นนะครับของตัว eFootball เองราวๆสักสองอาทิตย์หรือบางทีก็อาจจะถึงเดือนก็ได้นะครับ ในการอัพเวอร์ชันของตัวเกมนะครับ ไม่ค่อยได้มีการแก้ไขอะไรออกมาปิด mod มากเหมือนกับตัว เอฟ ซี ยี่สิบสี่ นะครับ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ นี่น่าจะเป็นรายสัปดาห์เลยนะครับ
Hello and welcome to Everybody, it's an absolute thrill to welcome you to this day one clash.
mod ตัวนี้นะครับที่ ผมให้ไปนะครับสีมันจะเหลือง เข้ม
And no day, of course, engenders hope or optimism
สักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็โลโก้
more than this one.
ตัวของ
Optimism which could dissipate at a rate most alarming or last all the way to the latter stages.
ที่เป็นตัว E มัน ก็อาจจะ ไม่ตรง นะครับผม ซึ่ง mod ตัวนี้เขาปรับแก้มา เป็นลักษณะนี้นะครับผม
We shall see. Well, the pre-match build-up has been fantastic. Now the game it's...
I think opposition defences will also need to watch out for his long throws.
ตัว mod นี่ไม่ได้แก้ไข เรื่องค่า stat ต่างๆของนักเตะนะครับ มีแค่
They're quick, they're accurate,
เกี่ยวกับเรื่องของ
and the source of many a good counter-attack.
โลโก้แล้วก็เสื้อผ้านะครับผม
Yes, they'll certainly be leaning heavily on him.
ไม่ ได้แก้ไขเรื่องความเก่งกาจนะครับของนักเตะแต่อย่างใดนะครับ
Uh, poorly directed kick from the keeper, he's given it away.
ไม่ได้มีผลกับการเล่นนะครับผม
Bellingham, passing is crisp and sharp. Valverde!
And groans from the stands now are very audible.
There's the shot!
อ้าวลูกโทษซะงั้น
He's been taken down and the referee has pointed at the spot.
ตัว cutscene replay นะครับมัน
Madrid have themselves a chance from the spot.
มันมันใส่มา ให้เองนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เจอ cutscene replay ที่มัน
To open the scoring.
เรียกว่ามันมันใช้ได้กับตัวที่เป็น mod ออนไลน์นะครับผม
And he's buried it! one nil! Not a twitch, not a blink.
พวก mod ที่เป็น scoreboard นะครับเหมือน
Well, that looked a simple case of giving the keeper the eyes and just slipping the ball to the other side.
ของตัว เวอร์ชันสาม จุดสี่ตอนนี้มันยังใช้กับออนไลน์ไม่ได้นะครับ
That was clever.
ผมก็เลยยังไม่ได้เอาลงให้นะครับผม
So we have had the first significant moment.
ตอนนี้ก็จะมี แค่ mod หลักตัว
It is one nil.
เดียวที่สามารถเล่นกับ ออนไลน์ได้นะครับ
Because of that first goal now, it's a great opportunity to make a one-way traffic and add to this lead.
ก็คือเป็น mod สามจุด สี่ นะครับ ใส่ mod อื่นเสริมยังไม่ได้นะครับ
Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing.
เพราะว่าผมลองใส่เสริมไปแล้วนะ ครับ มัน ไม่สามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับ ตอนนี้ก็เลยเอามาลงให้เฉพาะ mod ที่ support ในการเล่นออนไลน์ในการทำอีเวนต์นะครับ
Vinicius Junior. Steady, solid, and for now, where they want to be.
ก็ที่ผมชอบในเรื่องของ
Just one goal, and they have it.
ตัว eFootball ก็หลักๆ
Good effort from both sides, but at half-time, it is one nil.
ก็อยู่เรื่องของ กราฟิกด้วยนะครับ เขาได้เปรียบเพราะว่าเขาเป็น Engine ที่
Well, every now and again we get a bit lucky, Peter, don't we?
ทรงประสิทธิภาพมาก นะครับ Unreal
And this is an absolute treat. A tremendous spectacle for the neutrals, but
Engine ถ้าเป็น
a bit of a nightmare for the fans and two managers.
คน ที่เล่นเกมก็น่าจะทราบ ดีว่าตัว
Madrid head into the dressing room, pleased with the thought that they have that all-important lead.
Unreal นี่มัน ทรงประสิทธิภาพ เรื่องของกราฟิก จริงๆ นะครับผม
Analysis to come during the break.
แต่ จุด
There's the start of the second half.
ที่ไม่ชอบของตัว eFootball ก็เรื่องหลักๆ
Madrid carrying a one-goal lead.
ก็อยู่ที่เรื่องของ gameplay นี่แหละครับ มัน control ได้
He's looking to set free a runner.
ไม่ ไม่เข้ามือนะครับ มันตะกุกตะกักนะครับผม
Eder Militao.
อย่างอื่นก็
Oh, shooting chance!
โอ้โห
And it's in! And he's got what he came for, his twentieth goal.
อย่าง อื่นก็ พอรับ ได้อยู่นะครับ แต่ที่มันทำให้มันหงุดหงิด
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football.
ก็คือเรื่องของ การ control นี่แหละครับ มันไม่ค่อยอิสระ เท่า
Madrid grab a couple of goals without reply.
ตัวของเอฟ
It's two nil.
ซี ยี่สิบสี่ นะครับ
The turning of the screw comes to mind, Peter. They've got them where they want them.
Brahim Diaz. Real chance! Yes!
And the lead is three!
ไปละ
It is surely done!
ยุ่ยเรื่อยเปื่อยแล้วครับ
Some heroic goalkeeping, but even that couldn't save them this time.
ก็ ถ้าเล่นมาขนาด นี้ผมก็คิดว่าตัว
Well, it's the last line of defence, and you don't get it right,
เกม คงไม่มี
then you're paying a visit to your net.
การเด้งหรือการค้างแล้วแหละผมว่านะ
Asensio!
ก็น่าจะราบรื่นนะครับจน
And for sure, that was not one of his best.
จบเกมนั่นแหละ ก็
What a fabulous run.
ถือว่า mod ตัวนี้นะ ครับ
Okay, it didn't come off in the end, Peter, but that would surely spark
สามารถเล่น ได้ไม่ค้าง ไม่ เด้งนะครับ
some kind of response from those around him.
แต่อาจจะมีปัญหาอยู่เล็กๆน้อยๆ เรื่องของการ
Madrid really do look to have it all sewn up here.
เข้าไปซื้อของในช็อปนะครับ ซื้อโค้ดซื้อชุดนะครับ
Vinicius Junior.
อาจจะมีปัญหานะครับ
Oh, that was expansive and incisive, the type of move to please any coach.
ถ้าใครจะซื้อโค้ดหรือ ซื้อเสื้อผ้า นะครับ ก็ให้แนะนำให้
Yeah, that does look a foul.
ใส่ไฟล์ Original ก่อนซื้อนะครับ
Referee's given a free kick.
แล้วค่อยมาเล่นนะครับในโหมดในอีเวนต์ต่างๆ ก็ได้นะ ครับ
So a genuine chance to counter-attack. He's found a way through. Excellent challenge there, uncompromising. And time is up.
โอเคนะครับ ก็เล่นจบ
Madrid have done it.
เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวอีเวนต์นะ
The perfect outcome
ครับ
in this most pressured of games.
กับ พี วีพีนะครับ
How would you sum up what we've witnessed, Jim?
ไม่ เด้งไม่ ค้างเล่นได้
Well, it's pretty clear that there was a solid game plan in place for what was a very high-pressure game.
ปกติก็ถือว่า mod ตัวนี้ ออนไลน์ได้ นะครับ ก็มันจะมี mod อยู่
I think it shows great maturity on the part of the players,
อีก อ่าสองสาม ตัวนะครับ
and it was, for me,
อ่าอีก สองสาม ตัวนี้ที่พูดถึงก็คือมันจะเป็น
well-deserved and well-earned.
mod ที่ไม่สามารถ เล่นออนไลน์
So thank you very much, Jim, for joining me.
ได้นะครับ แล้วก็
That brings us to the end of our coverage.
จะมี ทีม
So from us both,
ที่มีในลีกต่างๆที่ตัว
a very good evening.
eFootball มีนะครับ เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับในคลิปนี้ผมจะไม่ได้แนะนำเรื่องการทำ mod ในตัวออฟไลน์นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ หรืออยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคนสนใจเยอะๆ ผมอาจจะทำคลิปเพิ่มให้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ตัว mod เพิ่มเติมก็เช่นกันนะครับ ทักมาในช่องทางของ Facebook หรือ YouTube ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ